ความสุขเป็นของผู้จีดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จีดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาระจําวันภูมิใจนําเสนอรายการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาประจําวันหัวข้อในวันนี้คือ จงอยู่ในเส้นทางและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาหว่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่ทิโมเทีบทหนึ่งข้อ1นึถึงเจขอ้อ18ถึงข้อสาวหนึ่ทิโมเทีบทหนึ่งข้อ1นึถึงเขอ้อ18ถึงข้อสาวก็ได้ปรากฏเรื่องรลวาและเนื้อหาธรหมดดังต่อไปนี้ว่า จากโปโลอัคษาวกของพระคิดเจ้าเยซูตามคำสั่งของพระเจ้าพระผู้โปรดสวยให้พ่นของเฮาทั้งหลายและองค์พระเยซูคิดเจ้าผู้เป็นความหวังของพวกเฮาถึงติโมเทียลลูกแท้ของเฮาในความเสือ่อขอพระเจ้าพระบิดาเจ้ากับพระคิดเจ้าเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเฮา ประทานพระคุณความเมตตาและสันติสุขแก่เจ้าเทินเมื่อเฮากำลังเดินทางไปยังแขวงมาเกโดเนียเฮาขอห้องให้เจ้าอยู่ในเมืองเอฟเฟโซเพื่อจะได้สังหามบางคนบอให้พวกเขาสอนคำโอวาทอย่างอื่นจงบอกพวกเขาให้เลิกสนใจในเรื่องนิย้ายต่างๆ และเรื่องเสื้อสายอันบโบหูสิ้นสุดของบรรพบุรุษนั่นเสียซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการโต้เถียงกันเท่านั้นแทนทีจะเป็นไปตามแผนการของพระเจ้าอันเกี่ยวกับความเสือ่อจุดประสงค์ของคำมัังนี้แมนเพื่อกกอ็ให้เกิดความหักจากใจบริสุทธิ์จากใจสำนึกผิดและสอบ อันสาะใสและจากความเสื่ออันจริงใจมีบางคนได้หันหนีจากสิ่งเหล่านี้และลงไปหาการโต้เถียงอันโง่เงาบ่มีประโยชน์พวกเขาอยากเป็นครูสอนเรื่องกฎบัญญัติของพระเจ้าถึงแมว้ว่าพวกเขาบ่เข้าใจในสิ่งที่ตนเองเว้าและสิ่งที่พวกเขายืนยัน ข้อสิแปดถึงข้อสาวดีโมเทียวลูกของเฮาเอย๋ยเฮาขอมอบคำแน้นน้ำนี่แกเจ้าตามคำทํานวายที่มีกาวไห้เกี่ยวกับเจ้าเมื่อก่อนนั่นจงใสถอยคำเรานั่นเป็นอาวุธเพื่อต่อสู้ด้วยใจกล้าหาญและจงยึดถือความเสื่ออันแท้จริงและห้มี ใจสํานึกผิดและชอบอันเสะใสมีบางคนได้ปฏิเสธที่จะฟังใจสํานึกผิดและชอบของตนจึงเหตุหายความเสื่อของเขาลมจมในบรรดาคนเรานั้นมีฮิเมนโยและอเล็กซานเดอร์ที่เฮาได้มอบพวกเขาไว้กับซาตานแล้วเพื่อพวกเขาจะได้เยยนหู้ และเซาเกาวคำหยาบซาต่อพระเจ้าและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมหน่ทิโมเทีบทหนึ่งขอ้อ1นถึงเจข้อ18ถึงข้อสาวศึกษาห่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับในวันนี้ในหัวขอ้อ จงอยู่ในเส้นทางเมื่อทานเกี่ยมลองเหือไปสู่ทะเลสาบที่กว้างใหญ่ทานต้องคิดถึงความจริงสำคัญสามประการคือตำแหนง่งจุดหมายปลายทางและเส้นทางทานสามารถไปถึงที่หมายได้โดยการเบิงแผนทีและไส้เข็มทิศส่วนทียากคือการบอก ห้ได้ว่าทานกําลังอยู่บนจุดใดสภาพอากาศที่บดีลมแห้งขึ้นสูงและวิสัยทัศน์ที่จำกัดก็ให้เกิดสภาวะที่เหตุให้ผู้ขับเพื่อสับสนค่อยเคยได้ยินว่าบางคนวางแผนจะลองเหือไปทะเลสาบมิชิแกนโดยเริ่มต้นที่มิวอรอกกี้ และไปสิ้นสุดที่แกรนฮาเวนหลังจากทีแลนเฮือโดยเพิงพาการสัมผัสทั้งทิศท,ทางของตนเองไปได้สองสโมงแล้วก็เห็นเมืองขนาดใหญ่ซึ่งก็คือเมืองมิว w ์อกกี้นั่นเองแล้วกำลังเดินทางบนเป็นวงมนใหญ่โดยคิดว่ากำลังมุ่งไปทางตะเวนออก สาวกของพระคิดจะปะขับประคองตัวเองให้ได้อยู่ในเส้นทางและระวังบ่อหายเฮื้อจิบหายได้อย่างไรโปรโลเขียนถึงความสำคัญของการยึดถือความเสื่ออันแท้จริงและให้มีใจสำนึกผิดและชอบอันสอะใส่หนึ่งทิโมเทียวบท1นึข้อ19พวกเขาสามารถเฮดสิ่งนั่น ด้วยการอ่านและปฏิบัติตามคำสั่งสอนในพระคำอย่างละมัดระวังทั้งเพิงพาการทรงน้ำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และความสวยเหลือที่พร้อมอยู่ทุกเวลาของพระองค์และหาฟังคำปรึกษาที่ประกอบด้วยสติปัญญาของเพื่อนคริสเตียนที่ห่วงไย,ยเฮาท่านเป็นแนวใดแดในขณะนี้กำลังอยู่ในเส้นทาง หรือว่ากําลังจะจิบหายไปจงตั้งใจเสียแต่บัดนี้ที่จะดําลงชีวิตอยู่ในความเสือ่อและความบริสุทธิ์จงอยู่ในเส้นทางจนกว่าทานจะกลับมาถึงบ้านในสวรรค์อย่างปลอดภัยมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไป ขอคิดสำหรับวันนี้ได้กาวไว้ว่าการจะอยู่ในเส้นทางได้นั่นต้องวางใจในเข็มทิศแห่งพระคำของพระเจ้า